กรรมการเขาก็จะดูว่าฟาวล์ตรงไหนตรงไหนแล้วก็จะ
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และ FC ทุกท่านครับ
นิ่ง หักคะแนนแล้วก็ดูเวลา
มันวิ่ง4 คูณ 100เรา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดอยคนเดินดิน
เป็นคู่แรกนะใครชนะเข้ารอบ
วันนี้พามาดูครับ
16 คนต่อไป
ขอบคุณไปจัดครับโอ้โห
แข่ง คูโบต้าวิบากครับ
SKC บริษัทคูโบต้า คอร์ปอเรชั่น
คู่แรกครับ
อุ่นเครื่องเรียบร้อยแล้ว
น้องชาติน้องเอกน้องสว่างน้องเอ็ม น้องตองน้องตองฝาในสีแดง สีแดง พร้อมแล้ว วัน ออกไปเลยอันนี้ออกไปแล้วไม่รู้ว่าเดชนะหรือว่าวีรศักดิ์เดชนะมาในร่องน้ำเหลืองร่องเหลืองช่องเหลืองวิ่งติดแซงเข้าโค้ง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 วีรศักดิ์ทนไม่ไหววีรศักดิ์ทนไม่ไหววนกลับมาเริ่มกินลำตัวมาเป็นสอง
ไปแล้วครับ ออกตัวไปแล้วครับ
แล้ววนตอนนี้กำลังวนแล้วว่าออกแล้วยังวนอยู่วนอยู่สีเหลืองนี่ก็เป็นวีรศักดิ์ครับสีขาวเป็นเดชนะตอนนี้ยังสูสีสูสียังวนอยู่เขาเรียกว่าอยู่ในช่องวนกันอยู่นะครับว่า 2-3 รอบตามที่ดูตัวอย่างเมื่อกี้ออกไปแล้วทางนี้ออกแล้ววีรศักดิ์ออกก่อนแล้วตามมาด้วยเดชนะก็ออกจากที่วนเหมือนกัน
อ๋อวีรศักดิ์ออกมาแล้วเว้ยวีรศักดิ์ออกมาแล้วซิกแซกก่อนแล้วเว้ยเข้าโค้งซ้ายมาทีมาขวาอีกทีเอาแล้วเว้ยเริ่มหักงวงอายาลาหักงวงอายาลาเข้าไปชนชน ตากเข้าหาถอยออกมา
แล้วถอยหลังแล้วตอนนี้ไปชนธงเสร็จแล้วน้อยถอยหลังเพื่อจะเข้าเส้นชัยตอนนี้ขับถึง ลงตามอยู่วีรศักดิ์ ตั้งลำจะเปิดได้ไหมวีรศักดิ์ตั้งลำแล้วแล้วก็วีรศักดิ์ตั้งลำแล้วถอยเข้าที่ตามมาด้วยเดชนะตั้งลำแล้วก็ถอยเหมือนกั
เรียบร้อยครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งคู่ครับ
เรียบร้อ ย
มันมากครับ
เที่ยว
นเหลือง
เรียบร้อย
นี่ก็เป็นคู่ที่สองครับ
เกียร์เชียร์
ระวัง พร้อมพร้อม ระวัง ไป ออกออก
ไปแล้วครับคู่ที่สองครับ
ออก ออกจริงๆที่เรื่องไม่ได้โม้นักดนตรีไม่ได้โม้โชว์เก่งกันเดินไปเดินมาไม่รู้ว่าเป็นยังไงเว้ยออกไปแล้วเว้ยเริ่มเข้างวงเข้าศอกหักงวงอายาเข้าศอกหักงวงอายาใส่เกียร์สี่ตกเกียร์ห้าถ้าเขาไปกระทะกันไปเกียร์หกเกียร์หกตกไปเกียร์เจ็ดเกียร์เจ็ดเจ็ดเข้ามาเขาเกียร์แปด
เอ้าจานบีดีว่า
แล้วก็จี๊ดจี๊ดไปเลยเว้ย
ตอนนี้กำลังวนเสามันจะต้องวนเสาละสองรอบ
เสาละสองรอบ
เสาวนเสาละสองรอบเสาหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้วนเสาสองให้ครบสองรอบก่อนต้องวนต่างคู่ต่างกำลังวนตอนนี้เป็นสุชินนะครับสีขาวเหลืองนั่นเป็นปวริตออกไปแล้ว
โอ้ทีมนวลตกน้ำทิ้งไปเลยประมาณล่องน้ำเข้ามาแล้วเข้ามาซิกแซกก่อนเลยซิกแซกก่อนเลยซิกแซกเข้ามาแล้วฝั่งโน้นฝั่งน้ำขาวน้ำขาวกับน้ำเหลืองเว้ยน้ำขาวกับน้ำเหลืองเว้ยเข้ามาเชิญชนหลักกันไปก่อนแล้วตักเข้าหา ถอยหลังออกไปถอยหลังแล้วก็โยกเข้ามาเว้ยโยกโยกโยกเข้ามาเว้ยแล้วตอนนี้เข้ามาชนชนกัดเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวครับถอยแล้วตอนนี้เป็นฝั่งทางปรูนี่ครับปรูนี่ชนเสาแล้วตอนนี้กำลังเกียร์กำลังจะเข้าอยู่แล้วก็เป็นทางขาวถูกทิ้งเข้าไปก่อนแล้วแล้วก็ตามมาติดๆครับปรูนี่เอาลงที่ปรูนี่มัน
เรียบร้อยครับ
เข้าเส้นชัย